สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะพามาชม ดอกไม้สวยๆอีกแล้วก็ รูที่คุณยายสงสัยจะกลับมาดูอีกค่ะ ว่านี่คือรูอะไรมาดูกันค่ะ มีตัวแมลงบินเข้าบินออกด้วยค่ะ เนี่ยคุณยายจะเก็บภาพให้ดูแต่เสียงเครื่องตัดหญ้านะคะ วันนี้ แต่ จะเก็บภาพรูนี้ให้ดูค่ะ นี่ นี่ ดูชัดๆเลยค่ะ นี่แมลงเต็มเลย บินเข้าบินออกนะ ดูค่ะว่ารูอะไร นี่ค่ะ เนี่ย ก็จะคาบอะไรออกมาจากรูก็ไม่รู้ เนี่ย คุณยายว่า เหมือนตัวผึ้ง เหมือนตัวผึ้งนะคะ เขาทำรังอยู่ใน เป็นรู นี่ค่ะ นี่ บินเข้าบินออกตลอดเลยค่ะ บินอยู่อย่างนี้ทั้งวันน่ะ ที่จะมีเสียงเครื่องตัดหญ้าค่ะรบกวน พนักงานกำลังทำความสะอาด หลังงานค่ะ หลังงาน10 วันที่ผ่านมา แต่คุณยายก็สงสัยเนี่ยมาดูอีกวันนี้ ดูกันค่ะ บินเข้าบินออกบินเข้าบินออก สวยมากเลยค่ะ วันนี้ดอกไม้ออกดอกโอ้โห ประตูเฟื่องฟ้าค่ะ แต่จะมีเสียงรบกวนค่ะ วันนี้บานสะพรั่งเต็มเลย คุณยายกลัวจะเบื่อ แต่คุณยายมาเห็นของจริงแล้วมันสว่างไสวค่ะ เข้าไปอีกแล้ว เข้าไปอีกแล้ว บินเข้าบินออกตลอดเลยค่ะ ตัวเล็กๆแต่ตัวเหมือนผึ้งค่ะ เหมือนเลย คล้ายๆกันเลยกับผึ้ง ต้นนี้จะหวานหรือเปล่า มันมาทำรังอยู่ในนี้ หรือว่าที่เก็บน้ำหวาน จะเป็นที่เก็บน้ำหวานของเขาก็ได้ เพราะว่า รอบข้างต้นไม้เนี่ย มีดอกเฟื่องฟ้าค่ะ สวยงามมาก จะมีดอกเฟื่องฟ้าเต็มไปหมด รูที่เขาอยู่ เท่าหนูนิ้วโป้งเลยค่ะ เนี่ย คงเป็นที่เก็บน้ำหวาน แน่ๆเลยค่ะ คุณยายว่าคงจะเป็นที่เก็บน้ำหวานของเขาเลยค่ะ เนี่ย แน่นอนเลย ดอกไม้จะสวยอะไรขนาดนี้ ดูดีๆนะคะ จะเห็นเต็มรูเลยนี่ค่ะ เต็มในรูเลย บินเข้าบินออกตลอด ที่เก็บน้ำหวานแน่เลยค่ะ เพราะว่าดอกไม้เยอะค่ะ วันหลังคุณยายจะมาเก็บภาพดอกไม้ มันสวยงามมากเลย ออกดอกเต็มที่แล้ว สวยจริงๆค่ะ บินตลอดเลย คุณยายจะเก็บภาพให้ดูค่ะ เนี่ย ใช่ผึ้งไหมคะ เหมือนผึ้งเลยที่เก็บน้ำหวาน จะเป็นโพรงไม้เนี่ย สงสัยจะเป็นบ้านเขา ที่เก็บน้ำหวานแน่ๆข้างในคงมีน้ำหวานเยอะ น้ำหวานคงเต็มเลยแหละค่ะ หายสงสัยวันนี้คุณยายมาดูพามาดูชัดๆค่ะ มาดูชัดๆเลยค่ะ ดูกันค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ตัวแมลงค่ะ ตัวแมลง เป็นที่เก็บน้ำหวานเขาแน่เลย ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คอมเมนต์มาได้นะคะว่า คือตัวอะไร รูอะไร ตัวผึ้งทำไมตัวเล็กจัง เพราะมันบินตอมอยู่ ตลอดเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม นะ บินเข้าบินออกนะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย